สวัสดีเพื่อนชาว Step Geek นะครับวันนี้อยู่กับนดุดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Step Geek ด้วยนะจ๊ะรายการที่คุณพบกับการดูแบบรูปแบบใหม่จริงๆครับเพราะว่าเรานั้นไม่มีพักและก็ไม่มีพวกด้วยนะครับวันนี้เรามาถึง iqx Pro สาม นะฮะซึ่งเป็นรุ่นที่มาไกลเหลือเกินนะฮะปกติแล้วเป็นแฟนคลับซีรีส์ iqx อยู่แล้วนะฮะพอมาเป็นซีรีส์ iqx Pro สาม เนี่ยโอ้โหอัดของดีมาเพียบเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าของดีเนี่ยที่มันอยู่ในเครื่องนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะแล้วแต่ละคนเนี่ยเหมาะไหมที่จะซื้อนะฮะแล้วชอบมากน้อยเพียงใดก็ตามแต่นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะได้ดูกันดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีอะไรสำคัญบ้างนะฮะและที่คนเห็นตรงหน้านี่ก็เป็นกล้องหน้าของ iqx Pro สาม นะฮะซึ่งต้องบอกว่าสวยงามนะฮะแล้วก็ได้มุมกว้างด้วยนะฮะค่อนข้างสวยงามมากๆนะฮะสีสันที่ให้ก็ดูเนียนตาดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าว่า review เป็นยังไงไปชมกันเลยโย่สำหรับ iqx Pro สามเนี่ยนะฮะต้องบอกก่อนเลยว่าสิ่งแรกที่นดุดเห็นแล้วสะดุดตาสุดเลยก็คือเรื่องของจอนั่นเองนะฮะจอเนี่ยใช้แบบ Super AMOLED นั่นเองฮะจอเหมือนพวกซัมซุงเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งสีสันมันจะเข้มถ้าเกิดว่าคุณนึกภาพไม่ออกแล้วคุณดู review อยู่แล้วคุณอาจจะแบบอะไรอะไรคือ AMOLED ไม่เห็นเข้าใจคุณนึกภาพจอซัมซุงไว้ที่สีมันเข้มเข้มอยู่ในร้านโทรศัพท์อะอย่างนั้นเลยนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็น Snapdragon หกหนึ่งห้า ด้วยนะฮะสำหรับตัวการ์ดจอนะฮะตัวนี้เป็น Adreno นะฮะอืดนะฮะสี่ศูนย์ห้า นั่นเองนะฮะวิ่งด้วยความเร็ว ห้าร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นั่นเองนะจ๊ะประมาณนี้นะฮะ ซี พี ยู โหลดตอนนี้ใช้ สองเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ใช้ไปเรื่อยๆนะฮะก็บางคนถามว่าพี่ครับแล้วการ์ดจอมีไว้ทำอะไรการ์ดจอเนี่ยนะฮะก็มีไว้เล่นเกมนั่นเองนะฮะไม่งั้นจะใส่มาทำอะไรฮะทุกคนไปโฟกัสเรื่องอื่นมาโอ้โหพี่ไอ้นั่นทำให้เล่นเกมดีแน่เลยไอ้นั่นทำให้เกมดีแน่เลยซึ่งคุณก็รู้แล้วนะดูหมายถึงอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วตัวที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการ์ดจอนั่นเองนะฮะตัวนี้มาพร้อม Android ห้าจุดศูนย์จุดสอง ก็จะเป็นตัวที่อัปเดตกว่าตัว ห้าจุดศูนย์ ธรรมดานะฮะส่วนตัวแล้วนดุดเล่นมายังไม่เจออะไรนะฮะหน้าจอเป็น เอช ดี นะฮะ RAM สองกิกนั่นเองนะฮะแล้วก็ Memory เนี่ยมี สิบหก เหลือให้ใช้จริงเท่าไหร่นะเมื่อกี้ โอ้ my god สิบหก เหลือ แปด แล้วเพราะอะไรนดุดลงเกมไปเพียบ นะฮะแปดใช่ไหมบวกนี่ก็ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอ่ะเอาเป็นว่าเหลือประมาณละกัน สิบสอง สิบสาม ประมาณนี้ประมาณนี้นะใช้คำว่าประมาณเพราะว่ามาถึงก็ลงเกมอย่างเดียวนะฮะไม่ได้สนใจเรื่องอื่นเลยนะฮะตัวเครื่องมีความบางค่อนข้างสูงมากฮะถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยพี่มันมันยังไงที่มันมีจุดเด่นอีกขอบด้านข้างฮะความรู้สึกเหมือน Oppo อาร์ ไฟว์ ที่อยู่ในมือนะดุดแล้วก็เหมือน vivo นะคือมันจะเป็นขอบอลูมิเนียมปูดขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะตัวนี้ตัวกล้องนะฮะก็จะมีสเปคบอกเลยว่ากล้องหลังนี่อยู่ที่ สิบแปด ล้านนะฮะ เอฟ สองจุดศูนย์ นะอ๋อส่วนตัวนี้ก็คือถือว่าใช้ได้เลยวันนี้เครื่อง review นะใครสนใจติดต่อซื้อติดต่อมาได้เลยนะฮะก็ตรงนี้จะเป็นเข็มจิ้มซิมนะจิ้มออกมาก็จะมีช่องใส่เมมแล้วก็ช่องใส่ซิมการ์ดนั่นเองนะฮะแล้วก็ปุ่ม power นะฮะปุ่มเพิ่มตัวเสียงแล้วก็กล้องหน้าอยู่ทางซ้ายมือฮะสำหรับใครที่มุมสวยอยู่ทางขวา ก็อาจจะต้องข้ามตัวนี้ไปนะดูพูดตามตรงเลยว่าแต่ละคนมีมุมสวยไม่เหมือนกันนะฮะแต่ถามว่ากล้องหน้าดีไหมนะดูก็จะบอกว่าดีอ่าดีมากเลยแหละแต่ว่าอยู่ที่มุมและมุมนี้มีผลมากนะฮะ นั้นก็ไปเลือกเอาตามใจชอบเลยละกันนะฮะตัวนี้จะไม่มีอะไรเลยฮะตรงนี้ก็คือจะเป็นที่เว้นเอาไว้ว่างๆนะฮะคุณติดรูปชื่อคุณรูปแฟนหรือว่าจะติดอะไรก็ได้เช่นโทรศัพท์นี้ห้ามขโมยอะไรอย่างนี้ก็สามารถแปะเล่นตรงนี้ได้นะฮะตัวนี้ก็จะมีปุ่ม Recent App นะฮะก็คือแอปที่เราเปิดผ่านมาปุ่ม Home แล้วก็ปุ่ม Back นั่นเองนะฮะทั้งหมดนี้ก็คือรูปร่างลักษณะหน้าตาของ iQX Pro สาม นั่นเองนะจ๊ะเรื่องแรกเราจะพูดกันเลยฮะเรื่องของจอ Super AMOLED นะฮะต้องบอกเลยว่ามีการแสดงผลที่เป็นสีดำสนิทปิดปีจริงๆนะฮะบางคนยังงงๆคือยังไงคุณเห็นสีดำด้านล่างไหมดำเหมือนคุณปิดเครื่องอยู่คุณดูนะ ปิดเครื่องก็ดำอย่างนี้เดี๋ยวพอนั้นดูปลดล็อกนะดูนะ ปลดล็อกก็ดำเท่านี้ มันดำเท่าเดิมคือมันดำมากนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะสำหรับเรื่องของจอเนี่ยดูขอบอย่างเงี้ยดำ ดำแบบดำน่ะดำจริงจังอ่ะคือมันเป็นพื้นฐานของมือถือ แอล อี ดี ที่เป็นจอ แอล อี ดี อยู่แล้วที่จะต้องดำปิดปีแบบนี้นะฮะเหมือนซัมซุงนั่นเอง ตัวนี้นะฮะก็ข้างล่างเนี่ยบอกว่ามีลำโพงคู่กันนะครับเอาจริงนะดูทดสอบแล้วลำโพงเนี่ยจะออกแค่รูนี้รูเดียวนะฮะ ออกรูเดียวถึงแม้จะมือปิดไว้ก็ยังก็ยังดังอยู่ระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าเล่นเกมเนี่ยโดนบังก็ยังพอจะได้ยินอยู่ ส่วนอีกอันนึงเอาไว้ทำอะไรนะดุดว่าฝังไมโครโฟนไว้ข้างในนะฮะเพราะว่าไม่มีรูไมโครโฟนอยู่เลย น่าจะอยู่ในนี้แหละนะฮะ ก็อย่าเข้าใจผิดไปลำโพงคู่นะแต่ว่านี้นดุดก็ไม่แน่ใจลองถามคนดูแล้วกันเพราะปิดแล้วบางทีตรงนี้มันยังดังมากจนยังได้ยินอยู่แต่นดุดว่าไม่ใช่นดุดว่าลำโพงมีอันเดียวนะยังไงก็ถามผู้รู้ถึงแล้วกันนะนี่นี่นี่ เห็นเห็นความดำมันไหมดำแบบดำอ่ะดำจริงจังอ่ะ ตอนนี้ต้องปิดเริ่มปิดเสียงแล้วฮะ ก็ลำโพงนั้นจริงอยู่ในเกณฑ์ที่เสียงดังใช้ได้นะฮะเราจะเปิดผ่านๆอย่างรวดเร็วนะฮะหนึ่ง สอง สามไป เห็นไหมฮะ คือเป็นหนึ่งในมือถือที่จอสวยมากแล้วราคามันก็ยังอยู่ในหลักแบบหกเจ็ดพันอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วมัน ชัดมากอะ จอดีมากมากๆโคตรโคตรดีมากนะบอกเลยว่าจอนี้เอาซะตกใจเลยอะนะแล้วตัวเครื่องทำมาบางมากใครที่ชอบบางๆเนี่ยน่าจะชอบนะฮะแต่เมื่อมันบางฮะสิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำใจเลยหนึ่งความร้อนฮะเกิดขึ้นแน่นอนทั้งคนบอกวิทำไมมันร้อนจังโดยเฉพาะส่วนบนนะฮะถ้าดูว่าตรงนี้แหละคือ ซี พี ยู นะฮะอยู่แถวๆนี้แหละบอร์ดอะชัวร์นะดังนั้นความร้อนเกิดขึ้นตรงนี้เป็นเรื่องปกติของ Snapdragon อยู่แล้วทุกคนก็จะพอจะเข้าใจอยู่แล้วเป็นอย่างนั้นนะฮะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเลยที่ต้องยอมรับเมื่อมันบางแบตเตอรี่มันต้องเล็กตามไปด้วยนะฮะแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มา สองพันสองร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ ถ้าเทียบกับจอ เอช ดี และเป็น AMOLED ด้วย ตามหลัก AMOLED กินไฟน้อยกว่านะ แต่ว่าณดุจก็ยังว่าแบตเตอรี่ลงค่อนข้างไวอยู่ดีนะฮะงั้นก็รอแก้แต่ก็จะแก้ได้เท่าไหร่กันนะฮะมันหนึ่ง Snapdragon ก็ไม่ได้ประหยัดแบตมากอยู่แล้วอันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อน สอง มันบางฮะนั้นแบตเตอรี่มันต้องน้อยตามอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าเวลาเข้าเว็บไซต์เร็วขนาดไหนนะฮะ ก็สังเกตว่ากดปุ๊บก็แทบจะมาปั๊บเลยนะฮะ ความเร็วในการทดสอบเรื่องเว็บไซต์อยู่ที่อินเทอร์เน็ตของคุณล้วนๆเลยนะฮะ เนี่ยก็ ปึ๊บปึ๊บนะฮะ อันนี้ก็เป็นเว็บที่มีอะไรให้โหลดเยอะอย่างที่เคยพูดไปในหลายๆ review นะฮะ ปิดมันซะเลย เนี่ยฮะ touch screen ค่อนข้างดีมากนะบางคนเอ้ย touch screen ดีไหมพี่ touch screen ดีมากนะ touch screen ดีมากๆวืดวืดวืดเลยฮะ ดีมากฮะ ความลื่นไหลความเร็วนี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยแหละในราคานี้ คือราคานี้คุณคุณจะเอาเท่าสองหมื่นบางทีก็ต้องใช้สติคิดว่าแบบโหแม่งสู้โน้ตสี่ไม่ได้ อย่างเงี้ยคือมันไม่น่าพูดออกมาเข้าใจปะคือแบบราคามันต่างกันเยอะเกินไปอ่ะนะเอาเป็นว่าในราคาประมาณนี้นะดุดว่าถือว่าดีมากแล้วนะฮะพี่จะเอาอะไรฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูเล่นเกมมันดีกว่านะฮะ Modern Combat นะฮะดำพิษปีอะฮะดำแบบดำอ่ะคุณดูดูสีมันดิมันดำแบบดำเลยอ่ะนี่ฮะคือ จอสวยฮะแล้วก็มือถือค่อนข้างบาง เคยนะดุดเคยพูดไปแล้วว่า ถ้าอยากจะเล่นแบบว่ามือถือ touch screen แล้วเล่นเกมสนุกๆเนี่ยมือถือคุณต้องหนึ่งจอใหญ่สองต้องบางนะฮะตัวนี้จออยู่กลางๆห้านิ้วส่วนใหญ่แล้วเป็นเขาเรียกว่าเป็นขนาดนิยม คือคนทั่วๆไปเนี่ยจะชอบมือถือที่มีขนาดห้านิ้วเนี่ยเยอะมากนะฮะจะถือว่าไม่ใหญ่ไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะฮะและที่สำคัญมันได้บางแบตเตอรี่ไม่ต้องห่วงฮะ ลดได้เร็วพอควรเนี่ยฮะค่อนข้างเร็วนะฮะ ไม่มีตัดต่อนะฮะกระตุกก็กระตุกกระตรงหน้านี่แหละ ย่อฮะ ยิงก่อนได้เปรียบฮะยิงก่อนได้เปรียบยิงก่อนได้เปรียบ ยิงมั่วด้วยขอบอก อยู่ทางขวาตัวหนึ่ง ยิงก่อนได้เปรียบยิงก่อนได้เปรียบ มั่วจริง เนี่ยฮะ เรื่องมั่วขอให้บอกเห็นลักษณะการรัวปืนไหมฮะก็จะมี อ้าวตายซะละเธอผู้นำฉัน นะ kill the terrorist อะไรอ่านไม่ทันลืมนะฮะ reach the evac zone นะ evac แปลว่าหลบหนีนะฮะ ก็ตัวนี้นะรอมสิบหกแรมสองด้วยนะฮะก็การเล่นเกมเนี่ยก็จะ เอ่อไม่ถูกคือเวลาแอปมันไม่ต้องไปปิดตัวเองบ่อยๆเนี่ยมันก็จะไม่เกิดการกระตุกนะฮะแต่ว่าหลักๆยังโฟกัสไปที่การ์ดจอ เหมือนเดิมนะฮะ กระโดดลงไป ตึง นะยังไงก็ต้องโฟกัสที่การ์ดจอฮะ ไม่งั้นจะใส่มาทำบ้าอะไรฮะ มัน นี่ฮะยิงยิงทิ้งก่อนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่นะ นี่นะจริงๆมันจะซูมให้เลยนะเวลาซูมเข้าไป กลิ้งหมดอ่ะ ยิงเป็ดตัวหนึ่ง นะฮะก็มีกึกเป็นระยะนี่ฮะ ซี พี ยู Snapdragon หกหนึ่งห้า มันจะประมาณนี้แหละฮะมันจะบางครั้งมันจะกึกเอาดื้อๆนะฮะ แต่ก็ไม่ได้แบบทำให้อรรถรสในการเล่นเกมเสียแต่อย่างใดนะอาจจะมีบ้างถ้าคุณเป็นเกมเมอร์ต้องการแบบว่าความลื่นไหลสุดๆเนี่ยก็อีกเรื่องนึงแต่ถ้าคนทั่วไปได้ดูว่ามันก็น่าจะโอเคอยู่แล้วนะ ยิง อะไรใครยิงอะไรกัน ยิงมันก่อนเลยได้ไหมไป นี่นะยิงก่อนเลยได้เปรียบยิงก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบฮะ เล็งมาทางนี้ เอาหายไปไหนแล้ว เนี่ยฮะก็ ดีขึ้นในคือก็เล่นได้อะราคานี้นะฮะ เนี่ยฮะมันก็เล่นของมันได้นะฮะสำหรับตัวของ Modern Combat ห้า นะฮะเดี๋ยวเราจะออกดื้อๆฮะนดุดไม่เคยปิดอยู่แล้วฮะไม่ว่าจะแรมหนึ่งแรมสองแรมสามแรมสี่ที่เคย review มาทั้งหมดนดุดออกปุ๊บนะฮะโอ้ย เข้าเกมใหม่ทันทีเดี๋ยว แต่อย่างที่บอกเนี่ยพอแรมมันเยอะใช่ไหมเนี่ยอย่างเมื่อกี้พอนดุดสมมติไปเผลอโดนปุ่มโฮมปุ๊บแล้วออกมาเนี่ยบางทีมันต่อได้เลยแต่ถ้าแรมน้อยๆเนี่ยบางทีมันหลุดปุ๊บเนี่ยเวลาเข้าใหม่ปุ๊บโหลดใหม่เพราะว่ามันถูกปิดแล้วไงเพราะว่าแรมมันน้อยเกินไปนะฮะแต่หนึ่งนี่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะฮะไม่ถึงขนาดเปิดแล้วค้างอย่างที่คิดกันไม่ใช่นะฮะสองมีเยอะก็ดีฮะตรรกะมันง่ายๆฮะสองมีสามก็ดีกว่าสองมีสี่ก็ดีกว่าสามก็เป็นตรรกะง่ายๆอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าถามว่าวันเนี้ยสองใช้เป็นยังไงบ้างคือตอนนี้นะดูว่าสองนี่กำลังโอเคใช้ได้ดีในขณะที่แบบเราเล่นหลายๆแอปพร้อมกันนะนะ แต่ถามว่าหนึ่งดับไหมนะดูก็จะบอกว่ามันไม่ค้างนะครับหนึ่งก็เล่นปกติก็ไอเกมเนี้ยไอโนวาสามนี่ก็ นะคนในร้านนะดุดก็เล่นจนจบจบไปเลยอ่ะนะน็อกไปเลยด้วยแรมหนึ่งกิกนั่นแหละนะฮะแต่อย่างที่บอกถ้ากด home ออกมาหรือมีคนโทรเข้าปุ๊บเนี่ยอาจจะต้องเล่นใหม่นะอาจจะต้องเล่นใหม่ นี่ฮะ ก็ดีขึ้นกว่าตอนที่เรา review หกหนึ่งห้าใหม่ๆเนาะ แต่ก็ยังยังมีอาการกระตุกอยู่เห็นไหมเห็นไหมเห็นความกระตุกไหม เนี่ยฮะเนี่ยโฟกัสที่การ์ดจอแล้วก็ตัวเกมด้วยนะฮะ ตัวเกมเองก็มีผลนะฮะจะไปโทษเครื่องอย่างเดียวก็ไม่ได้นะฮะ บางทีเกมเขาก็ขี้เกียจแก้แล้วเพราะเกมนี้มันก็นานมากแล้วอะฮะ เขาก็มามานั่งแก้เนี่ยมันกระตุกเห็นไหมฮะแต่ว่าก็ยังไม่กระตุกไปเจ้าเข้าเหมือนสมัยแรกๆที่เรา review หกหนึ่งห้าด้วยกันเนาะ นี่นะ ยิงก่อนเลยยิงก่อนเลย เนี่ยมันกระตุกนิดนึงฮะ โอเคนะฮะประมาณนี้นะฮะสำหรับ Nova สามนะฮะก็เดี๋ยวนดุดก็จะออกนะฮะสมมุติว่าอ่ะตอนนี้คุณเดาซิว่าถ้านดุดเข้า Modern Combat มันจะยัง ต่อไหมแรมสองดูนะกลับไป Modern Combat Fail to Connect ก็รีรีใหม่ ตัวว่าสามอยู่ไหม อ่านี่ฮะนี่ฮะประโยชน์ของแรมที่มันเยอะกว่าหนึ่งนะฮะ ยากยายายาปาระเบิดใส่มัน กระกระตุกเหลือเกินอ้อ ตูมนะฮะเป็นที่เกมครับเป็นที่เกมนดุดค่อนข้างมั่นใจแต่ว่าด้วยด้วยด้วยความที่จับเอ่อทุกคนจะทราบว่านดุดเนี่ยใช้ Oppo อาร์ ไฟว์ ฟินหนึ่งตัวด้วยนะฮะอย่างเวลาเล่นเกมนะฮะนี่ก็ Snap หกหนึ่งห้าเหมือนกันใช่ไหมเนี่ยเวลานดุดเล่นเกมพวกเนี่ย Hearthstone อะไรอย่างเงี้ยก็มีอาการกระตุกเลยนะฮะเป็นระยะถ้าดูบอกว่าถ้าคุณแบบเป็นคอเกมที่อยากต้องการความไหลลื่นแล้วก็เพิ่มเงินนิดนึงนะแล้วไปเอาพวก Snap แปดร้อย แปดศูนย์หนึ่ง พวกนี้ดีกว่านะเรามาดูเรื่องอื่นกันบ้างดีกว่านะฮะก็แบตเตอรี่ค่อนข้างจะลงลงค่อนข้างเร็วนะก็ลองหมดแล้วแหละแล้วว่าเปิดเครื่องมาเนี่ยบอกเลยว่าแอปขยะเยอะคือ i-mobile เนี่ยใส่แอปมาเพียบเลยอย่าง Minion นี่ใส่มาแล้วนะ Pastry นี่ก็ใส่มาแล้วนะฮะคือได้ดูดไม่ได้โหลดนะฮะ อันนี้ Content อันนี้ ของ Content Cafe นี่ก็มีอยู่แล้วนะใส่เอ่อที่ภาษาคอมเขาเรียก bloatware กัน Antivirus นี่ก็ใส่มาให้นดุดเองนะฮะ Barcode Scanner ก็ใส่มาให้นดุดนะฮะ Dragon ก็ใส่มาให้นดุดอีกแล้วนะฮะ อี ดี ที นี่ก็ใส่มาให้นดุดด้วยนะฮะ MyTrans นะฮะตัวนี้คืออะไรก็ใส่มาให้นดุดด้วย นะฮะ What นี่คืออะไร MyTrans Share File based on Wi-Fi โอเคมันเป็นแอปแชร์แอปแอปแชร์ไฟล์ผ่าน Wi-Fi นะฮะ ก็ใส่มาให้นดุดอีกแล้วนะฮะต้องขอบคุณมากๆเลยใส่มาเยอะมากๆ PlayHubs นี่ก็ใส่มา Quick Office อ่านี่ใส่มาก็ดีแล้วแหละเพราะว่าคนหลายคนต้องการ Star Soccer นี่น่าจะทำสัญญาอะไรกันไว้สักอย่างนะฮะแล้วก็มีดูดวงมี ซี เอ็ม ซี คนบอกพี่ครับทำไม i-mobile ต้องใส่มาเยอะขนาดนี้คำตอบก็คือคนต่างจังหวัดเนี่ยเวลาเขาซื้อเนี่ยนะฮะเวลาเขาเปิดกล่องมาเนี่ยบางคนโหลดแอปไม่เป็นนะอันนี้นดุดพูดตามตรงนะฮะพวกนี้จะแบบครบเลยอ่ะคือซื้อปุ๊บใช่ไหมจัดมาให้เลย Facebook เนี่ยใช้ได้เลย ไลน์ เนี่ย iMobile ใส่มาให้เลยเพราะว่าพวกที่แบบต่างจังหวัดเวลาเขาซื้อแบบไม่ค่อยเป็นพวกผู้ใหญ่หรือว่าพวกเด็กๆบางคนที่ไม่เป็นเนี่ยสามารถที่จะนำแอปพลิเคชันเหล่านี้ไปใช้ได้เลยนั่นเองนะก็จริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะแล้วก็สำหรับใครที่แบบบ้าความเร็วบ้า ROM เยอะๆอะไรอาจจะมองว่ามันเป็นอะไรที่เกะกะนะฮะซึ่งนดุก็ไม่ได้ไม่สามารถไปตัดสินได้นะนี่ก็แล้วแต่บุคคลนะฮะเรามาดูเรื่องของกล้องกันบ้างดีกว่านะฮะเรื่องของกล้องนี่บอกก่อนเลยว่ามีความประทับใจมากนะฮะค่อนข้างดีมากนะฮะทัชปุ๊บเนี่ยติดเลยติดเลยไหม ล็อกปุ๊บติด ล็อกแล้วติดเนี่ยฮะดีมากเดี๋ยวลองถ่ายนะหนึ่งสองสาม นี่ฮะ เป็นไง โอ้ความเร็ว ในการจับภาพนี่ใช้ได้เลยนะฮะคือนดุดไม่ได้คาดหวังจากลูกเล่นอะไรต่างๆมากนักแต่ก็มีมาให้ครบครันและเยอะมากไม่ว่าจะเป็น Action Night Sunset Party นะ เอ เอส ดี Portrait Landscape Night Portrait Theater Beach Snow นะฮะ Steady Photo Fireworks นะฮะถ่ายดอกไม้ไฟนะ Sports Candlelight ถ่ายถ่ายเทียนนะฮะ Backlight Flowers นะฮะแล้วก็ เอ อาร์ Augmented Reality นั่นเองนะฮะก็ตรงนี้ขอข้ามไปแล้วกันนะฮะคงไม่ได้นดุดว่าทุกคนก็กดๆแล้วถ่ายอย่างเดียวป่ะ นะ ก็แล้วแต่คนนะฮะที่สำคัญอันนี้มีไฟฉายฮะสามารถเปิดเป็นเป็นไฟฉายได้นะฮะนี่ก็คือเหมือนใช้ไฟช่วยอ่ะนะฮะแล้วคุณก็แบบเจออะไรคุณก็ถ่ายนะเวลาคุณเข้าป่าไปเนี่ยนะฮะแล้วคุณเจอพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้เนี่ยนะฮะคุณก็ใช้พวกไฟฉายพวกนี้นะฮะเล็งไปนะฮะจะได้ไม่เหวอนะฮะ ก็ Picture นะฮะ Quality นะฮะหรือคุณภาพของภาพนั่นเองนะก็มี Super Fine นะฮะมีโหมด เอช ดี อาร์ นะฮะ Histogram ใช่ไหมตัวนี้คืออันเนี้ยนดุดเคยเห็นในกล้องนะแต่นดุดใช้ไม่ค่อยเป็นอันนี้ใครรู้สอนด้วยนดุดไม่เก่งกล้องขนาดนั้นนะฮะ Zero Shutter Delay นะฮะ โอเคแล้วมี Auto เอช ดี อาร์ นะฮะเปิดได้ด้วยนะ Auto เอช ดี อาร์ นะฮะ เอช ดี อาร์ ก็คือโหมดที่ เอช ดี อาร์ ก็คือโหมดที่ถ่ายในแสงที่ไม่สม่ำเสมอกันจะมีแบบมืดชัดต่างกันพอเราถ่ายปุ๊บเนี่ย เราจะได้ภาพที่สว่างขึ้น นะฮะภาพที่มืดๆตรงไหนที่มันมืดๆมันก็จะเกลี่ยให้สว่างขึ้นประมาณนี้ละกันพูดง่ายๆจริงหลักๆเขาไว้ถ่ายย้อนแสงอะไรกันประมาณนี้นะฮะให้ได้ภาพแปลกๆไปนะฮะนี่คือส่วนของกล้องหลังนั่นเองนะฮะส่วนเรื่องของกล้องหน้านั้นเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าค่อนข้างจะดีเลยนะครับความเนียนเวลาเราส่องเข้าไปเนี่ยมันค่อนข้างเนียนนะฮะตาค่อนข้างโตนะฮะโตโลนะฮะก็มีหลายโหมดให้เล่นเหมือนเดิมนะฮะสำหรับกล้องหน้าเพียบเลยนะฮะกล้องหน้าไม่มีแฟลชนะจ๊ะแล้วก็มีโหมดนะฮะ sepia neon เนี่ยฮะหน้าก็จะแปลงอย่างนี้ นะโล นี่ใครเนี่ย ขาวดำสุดท้ายแล้วคุณก็จะใช้ auto เป็นหลักนะฮะแล้วก็สามารถถ่ายรูปจากตัวนี้ได้เลยนะฮะเวลาถ่ายรูปก็สามารถได้ยืดมือไปคุณจะเห็นว่ามุมมันค่อนข้างกว้างมากนะฮะถ่ายรูปโย่หนึ่งสองสาม นี่ฮะก็จะรอแป๊บหนึ่งนะฮะอย่าเพิ่งขยับในระหว่างที่กดนะฮะเป็นต้นนั่นเองนะฮะเราก็จะได้ภาพ มานั่นเองนะจ๊ะ Google Map นะฮะใช้งานดีไหมมีเข็มทิศหรือเปล่านะฮะจริงๆด้วย ซี พี ยู ระดับ Snapdragon หกหนึ่งห้านี่นะฮะ บอกเลยว่าควรจะมีเข็มทิศอยู่แล้วนะฮะกดเข้าไปฮะ ก็ต้องเปิด Location ก่อนนะฮะโหมดนะฮะก็มี High Accuracy ก็คือแม่นยำสูงนะฮะซึ่งจริงๆแล้วคนก็จะให้นดุด review แบบเนี้ย device only ใช่ไหมแบบพี่ผมขอแบบหาโดยไม่ใช้เน็ตได้ไหม แล้วก็รอไป รอไป รอไปดิ คำถามคือทำไมไม่ใช้เน็ตผมบอกว่าพี่วันนี้ผมไม่มีเน็ต ก็เข้าใจนะ ไม่ใช่ไม่เข้าใจ แต่เนี่ยมันดูดิมันนานมากเลยอะหาเจอไหมเนี่ยวันเนี้ย โล ครับครับรอครับ เนี่ยมัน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 ช้าเห็นไหมถ้าเกิดว่าคุณให้นดุดเปิดโหมดมี อะไรนะ Wi-Fi ช่วยหรือใช้สัญญาณมือถือช่วยป่านนี้มันเจอแล้วดุดนานมากฮะนานมากเปิดเถอะ High Accuracy เลยละกัน นะ จะได้เจอเร็วๆเนี่ยเจอเลย เห็นไหม เจอปั๊บเลยอ่ะ เออ มีเข็มทิศนะ เรียบร้อยนะฮะ ก็ใช้งานได้นะฮะ ใครอยากซื้อไปนำทางอะไรก็ได้หน่อย แต่ระวังเรื่องแบตเตอรี่หน่อยละกัน แบตเตอรี่ค่อนข้างน้อยนะฮะ จะค่อนข้างรับประทานแบตเตอรี่เลยนะฮะ สรุปดีกว่านะฮะ คือเป็นมือถือที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะฮะ เพราะว่าตัวของจอนี่ก็ดีมาก การออกแบบก็ค่อนข้างบางนะฮะ กล้องหลังกล้องหน้าอยู่ในเกณฑ์นะดูว่าดีแล้วแหละใน เจ็ดพัน อ่ะ คือคุณจะเอาอะไรกับ เจ็ดพัน ใช่ไหม หกเจ็ดพัน นี่คือได้เกรดนี้ก็คือสุดยอดแล้วนะฮะ แล้วก็ตัวของแบตเตอรี่เนี่ยจะค่อนข้างลดเร็วหน่อยนะฮะ แล้วก็เรื่องการเล่นเกมก็ให้อยู่ในเกณฑ์ดี แต่ไม่ถึงขนาดดีมากละกันนะฮะ ด้วยสเปคของ Snapdragon หกหนึ่งห้า ด้วยละกันนะฮะ เรื่องจอนี่นดุดยกนิ้วให้เลยว่าสุดยอด คือนดุดว่าถือไปไม่อายใครอ่ะ อันนี้กดแล้วถ่ายรูปได้เลยใช่ไหมเนี่ย นั่นละฮะ เหมือน Oppo ไม่มีผิดนะฮะ อ่ะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะสำหรับใครที่ต้องการ iqx Pro สาม นะฮะ ก็เป็นมือถือที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะฮะ ดีมากๆเลยตัวหนึ่งนะฮะนดุดว่าในราคานี้เนี่ยก็หาคู่ต่อกรลำบากเหมือนกันนะสำหรับวันนี้คงต้องลาเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ก็ติดตามต่อในคลิปหน้านะฮะ เรายังเหลืออีก สอง ตัวให้ review กันนั่นก็คือ ไอ คิว แซด แล้วก็ iQX Pro รุ่นที่หนึ่งนั่นเองนะฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามในคลิปต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆฮะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจมาตลอดในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาฮะ ขอบคุณมากจริงๆฮะ ไม่มีทุกคนไม่มีเราในวันนี้นะฮะ ติดต่ออุดหนุนเข้ามาทักทายกันได้นะฮะในเพจสำหรับวันนี้ลำลาเพียงเท่านี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า โย่ทดสอบการการอัดวิดีโอของ iQX Pro สาม นะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะถ่ายนะฮะวิดีโอได้ค่อนข้างชัดเจนนะฮะ เรามาดูดีกว่าว่าเวลา smooth นะเราเลื่อนไปเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะฮะแววเข้าไปนะฮะ ตอนนี้ก็ฝนเพิ่งตกลงไปใหม่ๆเลยฮะ ก็น่าจะดูแล้วใช้ได้นะ ดูจากจอนี้น่าจะใช้ได้นะฮะ ส่วนเรื่องเสียงเนี่ยก็ฟังจากเสียงนดุดเอาละกันว่าเสียงนดุดคมชัดแค่ไหนอะไรยังไงนะฮะ ก็ตามนี้เลย